สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาในช่องเพลินจัง channel ทุกคน เย้ วันนี้เพลินทุกคนมาเล่นดอน ดอน เออปีศาจหมู่มวลปีศาจนะคะทุกคนเอ้ยไม่เจอไม่เจอไม่เจอ โอ้ น่าสนุกมากเลยทุกคนเป็นหมู่มวลปีศาจที่แสนน่ากลัวก่อนอื่นนะเพลินจะมาแต่งตัวก่อนเย้มงกุฎ ยันกันผีนั้นถ้าน้องเพลิร์นเป็นนัก cast เกมน้องเพลิร์นต้องใส่นี้ด้วยเอ้ยหูกวางด้วยทำไมใส่เต็มเต็มหัวไปหมดเลยโอเค แล้วไม่มี item อะไรให้เราเลยเหรอ ใจลุยจังเลยค่ะไหนล่ะคะสับปะรูดอะค่ะ หาสับปะรูดไม่เจอ ทุกคน เออมันไปไหนอะ ทุกคน เพื่อนเห็นบ้างเปล่า ดีครับ โอ้ครูบอดี้ โอ้โหแล้วครูบอดี้วิ่งเร็วกว่าเราตายแน่ ดีครับครู ดี ดีครับครูครูครู ครู แววอยู่นั่นแหละครู ครูยาวแต่แวว แล้วที่ไม่ น่ากลัวจังเลยค่ะครู อ้าวครูบอดี้ไปเร็วจังวัด โอ้โหแล้วผู้ชายคนนั้นไปนอนงิงงิงงิงอยู่ตรงนั้นทำไม แอมเพื่อนเธอไหวเปล่า ฉันจะจมดินแล้ว
Oh no!
เพื่อน เพื่อนขยับได้ เฮ้ย เฮ้ย
No.
อ่า แอมมัม ใครยิงเราอ่ะ เพื่อนใครอ่ะ อาจจะปิ้วใส่คนอื่นเขา เขาเป็น sniper เขาเป็น spy เฮ้ยเฮ้ยไอ้ตัวนั้นน่ะ วิ่งช้าเกิน หน้าตาไม่เป็นมิตรเลยอ่ะ ดีครับดีดีครับพี่พี่น้องใจเย็นครับผมเป็นมิตร โอ้ โอ้ติงตองดีน่ารัก โอ้ no โอ้ no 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 โอเคเวลาหมดบัตรีเขาเป็นชายชายเสพติดปะเนี่ยน่ากลัวจังเลยอ่ะ ถือมีดแล้วก็มาไล่ฟันคนอื่นเขาโดยโดยหน้าเออ เออเออ อู้อู้มีชุดใสด้วยแต่น้องเพลินไม่ใส่อ่ะน้องน้องเพลินไม่ชอบ น้องเพลินไม่ใส่ชุดผู้ชาย ต่อไปใครครับลงไปบู๊เลยดีกว่า ใครอ่ะ ไม่เห็นเลยอ้าตัวอะไร ตัวบ้าอะไรอ่ะ ว้าว โอ้โหหน้ามีหมึกไหลด้วย หน้ามันขึ้นบันไดไม่ได้หรอกมั้งมันจะขึ้นได้ยังไงอ่ะ มันขึ้นได้ มันขึ้นได้เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว มันขึ้นบันไดได้ นี่มันก็ต้องฆ่าเราบนนั้นได้ โอเคฆาตกรมันจะเกิดตรงนี้เพื่อนต้องไปห่างๆก่อนเฮ้ยมันน่ากลัวมากเลยทุกคน อัลโหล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  กรีน ไหนอ๋อไม่ใช่โกโกวา โกโกวาโฮฮิเอบีเอสดีจ้า มาบู บูผมรู้ครับบู บูครับบู นะครับผมบูครับ ตามมาไม่ได้หรอกมั้งว้า โอ้ย อยู่ดีๆก็ขยับไปได้โอ้โห โอ้โห ตามติด I believe I can fly พี่ครับ พี่ครับพี่พี่วิ่งวิ่งจักกิ้งเหรอพี่ พี่ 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 พี่วิ่งจ็อกกิ้งเหรอพี่ พี่หน้าตาแปลกๆมาดิพี่พี่ไม่เห็นน่ากลัวเลย อ๋อจ้าหู ไม่น่ากลัวแต่ตุยเย่ก่อนใคร จิ๊บจิ๊บโรรักแค่แกไว้แค่ได้สุดใจ แค่เกม เขาเอาก่อนอย่ามาแย่งเขาดิ โกง เย้นักแคสเกมผมสีทองเอ้ยไม่ใช่ผมสีรุ้ง ต่อไปตัวใดอ่ะมองไม่ทันอ่ะ โอ้ยอ๋อตัวนี้นี่ที่มันอยู่ในเขาวงกตอ่ะ หน้าขาวมาแต่ไกลโอ้น่ารักมันเด็กเลยเด็กเด็กแต่งหน้าเด็กปะแป้ง เด็กปะแป้งแม่ปะแป้งให้ทีไรหน้าขาวลูกที่ เอาละ ไอตัวไฟในแอดเฟส เอ่ม มันเหล็กมันเหล็ก มันเหล็ก โอ้ไอตัวไฟใน ไฟในเฟดดี้ ใช่ไฟในแอดเฟดดี้ที่มันเป็นตัวพังๆอ่ะที่มันจะมาตอนใกล้จบเรื่องอ่ะทุกคนตรงภาคใหม่อ่ะ ที่มันที่มันมาควบคุมเฟดดี้อ่ะอู้น่ากลัวจริงเลยอ่ะแต่มันแหลกอ่ะโถไม่มันเลย มันกระตะกดเจสันฆาตกรเจสันฮอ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 น ฮอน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  สวัสดีเดินอย่างช้าเลยพี่พี่ เด็ก พี่เหยียบพี่เหยียบ พี่ พี่ หนูติดบั๊กพี่ พี่ อ๋อพิกกี้ไม่ใช่ป๊อปไม่ใช่ป๊อปป๊อปปี้ พิกกี้ พิกน่ารักอ่ะโอ้ อยากจะเข้าไปกอดแต่รู้ว่าตายแน่ โอเคเห็นชัดเจนกับหน้ากับตาพี่คะพี่ไม่สนใจหนูเลยค่ะหนูอยู่ใกล้ขนาดนี้ค่ะ พี่คะ พี่หมูแผ่นอ้าว <laughs> พี่หมูแผ่นหายไปแล้ว <laughs> แล้วเพลินชอบเรียกว่าหมูแผ่นนะคะทุกคน <laughs> มันเป็นเงือกเงือกกางกาง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย sniper เย้ spy เอ้าพี่ พี่ พี่ พี่ไปไหนของพี่ พี่ตกไปแล้วเหรอ พี่อยู่ไหนของพี่เนี่ย พี่ พี่เป็นไรตอนแรกเองอะไรอ่ะ อ่านไม่ออก ซอมบี้ซอมบี้ อ๋อมันละซอมบี้ อ๋อมันละมาซอมบี้ ซอมซอมซอมบี้ ซอมบาบาลาอ้าซอมบี้ ซอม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 บี้เอาโดนซอมบี้กัดกลายเป็นซอมบี้ I up a go up a go อย่าซอมบี้ โหเย้ อ้าวพี่ขึ้นไปอีกแล้ว เอ้า เอาพี่จะยิงก็บบอกเลย เจ้าพี่ใจลึกเกินไปเปล่า ยิง เลือดจะลดแล้ว เอเลียน นั่นคือเอเลียนเอเลียนตัวเขียว จับไปเต้นที่งานวัดเอาค้างอีกแล้วโอเค เอเลียนเขียวเต้นให้ดูเต้นให้ดูหน่อยลาลากาซี่กะเออ ลาลากาซี่กะดูดูดูเอเลียน เอเลียนมือมือปลาหมึก เอเลียนมือปลาหมึก ลาลากาซี่กะอะอะลาลากาซี่กะอะ บีแล้วเหรอให้ตายเออ โอ้ปะกอดโอ้ปะกอด มา โอ้โอเคทุกคนเพชรต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe จากเพลินใจ channel ทุกคนวันนี้เพลินขอลาไปก่อน bye bye จุ๊บจุ๊บ บายดีค่ะหนูอยากกินน่ะ สวัสดีค่ะครูค่ะ ครูค่ะอย่าครู โอ้โหครูน่าบึ้งมาก บ๊ายบายไว้เจอกันนะ